กรอบที่2ตัวแปรต้นตัวแปรอิสระนะคะด้านล่างซ้ายใช้เป็นค่าเฉลี่ยกับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ เขียนไปเลยค่ะใช้เป็น x bar comma s จุด d จุด
S
sd อะค่ะ นะคะ ใช้เขียนไปในกรอบนะคะว่าใช้ x bar กับ sd
ค่ะ
ที่ใช้ x bar sd เพราะอะไรคะถามกลับอีกเพราะอะไรคะ
เพราะว่า แบบสอบถาม เราใช้แบบสอบถามแบบ rating scale เหรอคะ
ถูกต้องโอ้เข้าใจแล้ว ต่อไปกรอบขวามือตัวแปรตามนะคะตัวแปรตามที่เป็น เป็นตัวแปรตามตรงเนี้ยเราสร้างแบบสอบถามเป็นอะไรคะ
rating scale ค่ะ
เป็น rating scale ฉะนั้นสถิติพื้นฐานใช้เป็นอะไร
ก็ใช้ ค่าเฉลี่ยกับ SD เหมือนเดิมค่ะ X bar กับ
ใช่ ใช่ x bar sd เก่งแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ ในการทดสอบสมมติฐานข้อที่1เห็นไหม
ค่ะ
T-test หนูมีใช้ T-test ด้วย สมมติฐานใช้ T-test แล้วก็ทำไมสมมติฐานที่1ใช้ T-test อันนี้พี่ว่าน่าจะผิดนะเนี่ย อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวพี่เขียนใหม่ อันนี้พี่ยังไม่ได้แก้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ผิด อันนี้น้องยังไม่สั่งให้แก้หรือว่าพี่ไม่ได้แก้ให้ พี่จำ
อันนี้น่าจะเป็นคือมันตอนแรกที่แก้ช่วงแรกเลยค่ะที่เขาบอกว่าให้หนูดำเนินการตามตัวอย่างที่หนูส่งไปอะค่ะอันนี้น่าจะพิมพ์ตามตัวอย่างมากกว่าค่ะ
แต่ว่ามันอันเนี้ยบทที่3น้องมีแก้ไหมเอาอย่างนี้เดี๋ยวบทที่3พี่จะแก้ตรงนี้ไปเพราะว่ามันผิดเลย เดี๋ยวพี่จะบอกว่าผิดเพราะอะไรแล้วเดี๋ยวพี่จะใส่ตัวอักษรสีแดงไปให้ ตัวอักษรสีแดงในบทที่3อันใหม่ที่พี่จะส่งไปให้อ่ะ
ค่ะ
ก็คือจะบอกว่าตัวอักษรสีแดงที่พี่จะส่งไปให้ถ้าเกิดว่าน้องมีแก้น้องไม่ต้องกังวลน้องแค่คัดลอกตัวอักษรสีแดงพี่ไปใส่ในตำแหน่งอันเดิม
ค่ะ
เข้าใจไหมเพราะอันเนี้ยมันผิดเดี๋ยวพี่จะบอกว่าผิดเพราะอะไรอันนี้เขียนว่าทดสอบสมมติฐานที่1ใช้ค่า
ค่ะ
t-test ไม่ถูกต้อง เพศกับอันนี้และใช้วิเคราะห์ความแปรเปลี่ยนเพื่อวิเคราะห์สมมติฐานที่2ถึงสมมติฐานข้อที่5มันเขียนถูกนะแต่ว่ามันไม่ชัดเดี๋ยวพี่ขึ้นไปดูก่อนเอาใหม่ ขออนุญาตไปดูสมมติฐานก่อน อ๋อโอเคโอเคโอเคไม่ต้องแก้ค่ะถูกต้องแล้ว โอเคค่ะ พอดีน้องเขียนเป็นแบบเปิด น้องดูนิดนึงนะคะ ดูสมมติฐานคู่กัน น้องดูสมมติฐานกับตัวบทที่3บทที่3ที่เมื่อกี้พี่อ่านนะคะ
ค่ะ
สมมติฐานข้อที่1เห็นไหมคะ
ค่ะ
ใช้ t-test ที่ใช้ t-test เพราะอะไรคะ ทราบไหม
ไม่ทราบค่ะ
เพราะว่าเพศมี2ตัวแปร2ตัวแปรคืออะไรคะ
ตัวแปรก็คือ เพศ กับประสิทธิผลนะคะ
ไม่ คำว่า2ตัวแปรในที่นี้ให้พิจารณา ที่ แบบสอบถามที่เป็น checklist ก็คือฝั่งซ้าย แบบสอบถามที่เป็น checklist ก็คือตัวแปรต้นนะคะ ตัวแปรต้นคือเพศ เพศมี2ตัวแปร เพราะว่าเพศมีแค่2ตัวเลือก2ตัวแปรในที่นี้ภาษาชาวบ้าน
ชายกับหญิง
ก็คือมีแค่2 choice ก็คือชายกับหญิง
อืม
ฉะนั้นน้องต้องตีความ คำว่า ตีความในบทที่3อะที่เมื่อกี้ที่พี่บอกว่าผิดจริงๆมันไม่ผิดหรอกพี่กลับไปดูบังเอิญน้องเขียนสมมติฐานไว้แบบแยก อะไม่ได้เขียนแบบเขาเรียกอะไร
ไม่ได้เขียนรวมกัน
ไม่ได้เขียนรวมอ่ะแบบแยกก็คือ
ไม่ได้เขียนรวมว่าเพศอาชีพอายุแบบนั้นอันนี้แยกมาเลยว่าข้อหนึ่งคือเพศ
ค่ะ ค่ะ ใช่ฉะนั้นอันนี้ถูกแล้วเพศที่เห็นไหมว่าบทที่3จะเขียนว่า ใช้ค่าสถิติ t-test เพื่อวิเคราะห์ความแตกต่างของปัจจัยส่วนบุคคล ระหว่างเพศกับประสิทธิผลการปฏิบัติงาน เห็นไหมฮะ
ค่ะ
คำว่าวิเคราะห์ความแตกต่างระหว่างเพศเนี่ยน้องขีดเส้นไว้คำว่าวิเคราะห์ความแตกต่างปัจจัยส่วนบุคคลระหว่างเพศ ให้น้องเขียนคำว่าให้น้องเขียนบันทึกไว้ในบทที่3เขียนไว้กับวงเล็บไว้อะให้เราเข้าใจ ระหว่างเพศในที่นี้คือมีแค่2ตัวแปร
ค่ะ
2ตัวแปรกับประสิทธิผลเป็น checklist เป็นสเกลใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้า checklist ฟังดีๆนะน้องเขียน โครงของการเลือกใช้สถิติอนุมานให้ถูกสถิติอนุมานหรือสถิติทดสอบสมมติฐาน น้องเขียนคำว่าสถิติอนุมานก่อน
สถิ
สถิติอนุมานเขียนไว้ข้างล่าง ก่อนที่จะเป็น 3.6 อะค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอายังไงดีโอ้น้องเขียน เอาอย่างนี้เอางี้น้องน้องเอาใหม่ มาดูข้อ 3.6 ดีกว่าค่ะ หน้า 58
ค่ะ
วงเล็บ 3.1 วงเล็บ 3.1 อันเนี้ยมันจะไปตรงกับสมมติฐานข้อที่ 1 ในบทที่ 1
ค่ะ
แล้วให้หนูอะวาดเส้นไว้ต่างหากเอาไว้อ่านแล้วเข้าใจเอง วาดเส้นลูกศรนะคะ จากเพศโยงมาที่ตัวแปรตาม วาดเองอะวาดเองโดยที่ไม่ต้องวาดจริงๆอะเข้าใจไหมคะ
ค่ะ
วาดลงไปในกระดาษให้เราเข้าใจ แล้วเขียนว่ามาจาก 3.1 วงเล็บหน้า 58 อันนี้พี่จะสอนให้น้องถอดรหัสในการวาดกรอบ
ค่ะ
ตอนนี้หนูเขียนลูกศรจากเพศโยงมาที่ประสิทธิผลใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเขียนว่า 3.1 หน้า 58 ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะว่าทำไมอันนี้ถึงใช้ แล้วก็วงเล็บว่าอันนี้ใช้ t-test วงเล็บไว้ในกรอบเลยค่ะ ว่าตรงเนี้ยใช้ t-test แล้วข้อ 3.1 หน้า 58 หนูวงเล็บเอาไว้เอง อันนี้ไม่ต้องบันทึกลงไปนะคะ วงเล็บไว้เอาไว้เองว่าใช้ t-test ที่ใช้ t-test เป็นเพราะว่าเพศมีแค่2ช้อยหรือว่ามีแค่2ตัวแปรคือชายกับหญิง ยกตัวอย่าง2ตัวแปรก็คือชายกับหญิง เปรียบเทียบกันกับประสิทธิผล ซึ่งประสิทธิผลเนี่ยเป็นแบบสอบถามที่เป็น rating scale หนูต้องอย่างงงนะ อันนี้เป็นสถิติอนุมานแล้วนะคะ จบสถิติพื้นฐานไปแล้วนะ
ค่ะ
สถิติอนุมาน เดี๋ยวพี่อธิบายก่อน สถิติอนุมานก็คือเป็นสถิติที่ใช้ในการทดสอบสมมติฐาน